วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง不过กับ但是นะครับ不过กับ但是เนี่ยทั้งคู่นะครับแปลว่าแต่นะครับในกรณีที่คำเชื่อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น我喜欢吃辣，不过吃不了很辣的กับ我喜欢吃辣，但是吃不了很辣的ทั้งคู่แปลว่าฉันชอบกินเผ็ดแต่ว่าฉันกินเผ็ดมากไม่ได้นะครับ ในการใช้งานนะครับ จริงๆมันคล้ายกันมาก แต่ว่า不过เนี่ยจะมีความเบากว่า但是นะครับ但是ก็คือหักมุมไปเลย แต่ว่า不过เนี่ยมันก็อาจจะหักเบาๆนะครับผม นอกจากนั้นนะครับผม不过กับ但是เนี่ยยังต่างกันตรงที่ว่า不过มักจะเป็นภาษาพูดนะครับ แต่ว่า但是ไม่ได้แยกว่าภาษาพูดภาษาเขียนก็คือใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เวลาเขียนเนี่ยเราก็จะใช้但是ซะส่วนใหญ่นะครับผม นอกจากนั้นนะครับ不过ยังมีความหมายอื่นๆอีก อย่างเช่น你的想法再好不过了，你的想法再好不过了不过ในประโยคนี้นะครับจะแปลว่ามากๆนะครับ ก็คือความหมายของคนดีไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็คือดีมากๆนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถแปลว่าแค่ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น他不过是个孩子，他不过是个孩子เขาก็ยังเป็นแค่เด็กแค่นั้นเองนะครับ เขาก็ยังเป็นแค่เด็กแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง不过กับ但是นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ แยกกันออกยังเอ่ย สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย